เรียนเก่งเที่ยวเที่ยวเที่ยวเดี๋ยวจะให้เธอพร้อมแล้วไปลุยทุกอยู่รู้ให้จริง Go to you
สวัสดีครับผมตะวันนบินวิทย์นะครับวันนี้รับบทเป็นพิธีกรรายการ Go2U นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมานี่ครับ มหาวิทยาลัยสยามนะครับซึ่งพูดถึงมหาลัยเรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆดีกว่า มหาวิทยาลัยสยามนะครับคือ1ใน5ของสถาบันแรกของประเทศไทยเลยนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยใช้ชื่อว่าวิทยาลัยเทคนิคสยามแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นมหาวิทยาลัยเทคนิคสยามและยังไม่พอครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อปัจจุบันมาแล้วมาเป็นมหาวิทยาลัยสยามนั่นเองครับนี่คือชื่อปัจจุบันเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าการเดินทางมาเรียนที่ม.สยามเนี่ยง่ายมากอยู่ติดถนนใหญ่เพชรเกษมเลยหรือว่าจะเป็นการเดินทางที่ผ่านทางรถโดยสารหรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้านั่นเองครับพูดขนาดนี้แล้วอ่ะผมพาทุกคนไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปครับ
เรียนเก่งเที่ยวเที่ยวเที่ยวเดี๋ยวจะให้เธอพร้อมแล้วไปลุยทุกอยู่รู้ให้จริง Go to you.
มหาวิทยาลัยสยามนะครับเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีการเรียนการสอนแบบเข้มข้น ทั้งหลักสูตรภาษาไทยและหลักสูตรนานาชาติ รวมทั้งสิ้นกว่า 43 หลักสูตรครับ โดยทางมหาวิทยาลัยเน้นปฏิรูปการศึกษา เพื่อสร้างผู้ประกอบการด้านดิจิทัล เพื่อพัฒนาศักยภาพสู่ระดับสากล คิดด้วยอิสระทำด้วยปัญญา และเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้านความยั่งยืน และเป็นอันดับที่ 76 ของโลก จากการจัดอันดับมหาวิทยาลัยแห่งความยั่งยืนของ UI Green Magic ครับ
ก็เห็นบรรยากาศของมหาวิทยาลัยสยามเรียบร้อยนะครับก็เป็นมอที่ร่มรื่นมากๆแล้วก็บอกอย่างที่สำคัญครับเดินทางสะดวกแน่นอนแล้วก็ลานข้างหลังเนี่ยเป็นลานสันทนาการที่ทุกคนนะมาใช้กิจกรรมต่างๆว่าจะเป็นนั่งพักผ่อนฟังเพลงต่างๆแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่เป็นตึกเรียนละห้องเรียนว่าเป็นยังไงบ้างว่าในการเรียนการสอนของมสยามเป็นยังไงไปกันครับผม
เดี๋ยวจะให้เธอพร้อมแล้วไปลุยทุกอยู่รู้ให้จริง Go to you.
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในตึกแล้วแต่เอาจริงๆอ่ะเข้ามาในตึกของมสยามอ่ะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ตึกอะไรชื่อตึกอะไรยังไงบ้างฉะนั้นผมว่าต้องหาสักหนึ่งคนมาเป็นคนนำทางเป็นไกด์ของเราซึ่งถ้าในความง่ายสุดถ้าเราเจอคนแรกอ่ะเขาจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญที่สุดฉะนั้นผมว่าน้องคนนี้แหละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทราย
ชื่อน้องทรายใช่ไหมครับน้องทรายครับตอนนี้เราอยู่ตึกอะไรกันอะ
ใช่ ตอนนี้อยู่ตึก19 ค่ะ
ตึก 19 พี่อยากได้คนนำทางสักคนหนึ่งน้องทรายพอจะเป็นอย่างพี่ได้ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ได้นะ
ได้
โอเคงั้นถ้าน้องทรายเป็นได้เอางี้ตึกเนี้ยมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
เดี๋ยวหนูพาไปดูข้างบนเลยดีกว่าค่ะห้องแลบการเงินก่อนเลยเนาะ
เป็นแลบการเงินเป็นเหมือนแบบว่าเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
financial อะไรต่างๆถูกต้องไหมคะ
ใช่เป็นของคณะหนูเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
ของคณะหนูเลยโอเคเชี่ยวชาญแน่นอนไปครับ
ค่ะ
นำพี่เลย
เดี๋ยวหนูเก็บของก่อนนะ
โอเคโอเคเกือบแล้วเกือบลืมแล้ว โอ้ นี่เป็นห้อง Financial เกี่ยวกับการเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะห้องนี้จะเป็นห้องศูนย์ปฏิบัติทางการเงินค่ะ
อ๋อ
ศูนย์ปฏิบัติการ
โอเคก็เป็นเกี่ยวกับปฏิบัติการเงินที่ใช้ดิจิตอลเข้ามาเป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับใช้ระบบน่าจะเป็น AI ในการเข้ามาใช้ช่วยในการเรียนการสอนด้วยต่างๆแล้ว น้องทรายพี่อยากสอบถามมากเลยว่าเกี่ยวกับการเรียนการสอนของการบริหารเนี่ยมันเป็นแตกเป็นสาขาอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ อ๋อสาขาแรกก็จะเป็นสาขาบัญชีค่ะแล้วก็สาขาที่สองจะเป็นการจัดการและประกอบการค่ะส่วนสาขาที่สามจะเป็นการจัดการระหว่างประเทศค่ะ
อืม อืม โอ้ก็คือมีทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยไป worldwide ด้วย
แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
ครบแล้วเนาะมีอีกไหม
ส่วนที่สี่ก็จะเป็นการเงินและการลงทุนห้องนี้จะใช้เยอะที่สุดค่ะถ้าการเงินและการลงทุนนะส่วน
มีสี่ อืม
อีกสาขาหนึ่งจะเป็นสาขาการตลาดค่ะ
เขาเป็นกันละก็คือมี5 สาขาเนาะรวมๆแล้วมี 5สาขานะครับแล้วแต่ละสาขาเนี่ยโดยรวมเนี่ยเขามีการที่ให้เราเนี่ยปฏิบัติงานจริงไหมเหมือนถึงว่าให้เราเป็นองค์การให้เราไปขายของเป็นผู้ประกอบการจริงๆอันนี้มีบ้างไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ มีค่ะก็คืออาจารย์เขาจะจัดกิจกรรมแล้วก็คือทำงานจริงเลยปฏิบัติจริงแล้วก็ขายของจริงค่ะแล้วก็จะมีแบบให้
อืม
ธุรกิจเป็นคนประเมินด้วยหมายถึงว่าผู้ประกอบการรายอื่นๆประเมินนักศึกษาเองด้วยค่ะว่านักศึกษาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้ดีนะเพราะว่าหนึ่งนะได้ลงสนามจริง
ใช่
สนามจริงไม่พอได้ทดสอบในความจริงแล้วว่าเราสามารถทำได้ไหมในการ feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างดีไม่ดีหรือเราต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างอันนี้สุดยอดมากครับอ่ะทีนี้ข้างหลังเรายังมีการเรียนการสอนอยู่ฉะนั้นเราอาจจะใช้เสียงมากไม่ได้และอาจจะให้ข้อมูลมากไม่ได้เดี๋ยวเราไปต่ออีกห้องกันดีกว่าครับ
ได้ค่ะไปอีกห้องหนึ่งเลยนะคะโอเค
ครับ อ๋อนี่ใช่ไหมครับห้องสมุดมารวยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปดูข้างในดีกว่า
อันนี้ห้องนำเสนอเลยค่ะ
โอ้ สวยมากเลยอะทำไมมีความสีเขียวมากเลย
ใช่ของเราจะเน้นแบบสิ่งแวดล้อมหน่อยค่ะ
อ๋อมีความรักสิ่งแวดล้อมเนาะก็จะมีความกรีนมีความสีเขียวๆเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็อันนี้ก็เป็นห้องที่เป็นเกี่ยวกับ co-working space เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับอ่านหนังสือ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
เกี่ยวกับทำงานพักผ่อนก็จะใช้ห้องนี้ทั้งหมดเลยเนาะถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคมากเลยแล้วอันนี้สมมุติว่าพี่เนี่ยตัวพี่เองสมมติมาเรียนนะแล้วพี่ไม่มีแล็ปท็อปไม่มีดิจิตอลเลยพี่สามารถใช้ของที่นี่ได้ไหมคะ
สามารถใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเปิดตามเวลาเลยเราสามารถมาใช้ได้ปกติ ใช
อืก็คือถ้าสมมุติว่าจะมาทำงานอะไรต่างๆเนี้ยก็คือมาใช้
่ แค่มีแฟลชไดรฟ์ก็พอ
มีแฟลชไดรฟ์อันเดียวแล้วก็ใช้ได้เลย
ใช่ ก็สามารถมาได้เลยค่ะใช่
อ๋อโอเคอุ้ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยอะฝั่งซ้ายนี้จะเป็นที่เป็นเกี่ยวกับมุมหนังสือเนาะในทั่วไปต่างๆอันนี้ก็จะเป็นแล็ปท็อปที่เป็นดิจิตอลต่างๆมุม AI ตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่มากๆแล้วก็ทางนู้นนะเมื่อกี้น้องทรายพี่เห็นที่เป็นเกี่ยวกับหนังสือเหมือนกันโซนหนังสืออันนั้นคืออะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ อันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นงานวิจัยค่ะ
อ๋อเป็นงานวิจัย
ใช่สามารถค้นคว้าดูได้เลยจะเป็นงานวิจัยต่างๆส่วนใหญ่เวลาเราจะจบเราก็ต้องทำวิจัยเนาะก็จะมาดูที่นี่ได้เลยค่ะแบบตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคก็คือครบเลยมีมุมหนังสือทั่วไปแล้วแล้วก็มีเป็น
ใช่ ใช่
co-working space ในการที่ทำงานต่างๆแล้วก็เป็นมุมที่เป็น
ใช่
Exclusive เลยเป็นวิจัยก็สามารถแบบว่ามาใช้ห้องนี้ได้นะครับแล้วก็
ใช่ ใช่
ยังไม่พอผมชอบตรงนี้ว่าที่เป็นโซน outdoor เนี่ยขวามือ
ลองไปดูได้นะคะ
เป็นโซน outdoor ที่รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่มันเรียบง่ายคือเรามี co-working space ที่เป็นห้องแล้วแล้วมี outdoor ที่สามารถที่แบบซึมซับบรรยากาศข้างนอกได้ด้วยอันนี้แบบ work มากๆเอาละครับเดี๋ยวผมพาไปดู co-working space ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
เรื่องเรียนกินเที่ยวเรื่องเที่ยวเที่ยวเดี๋ยวจัดให้เธอพร้อมแล้วไปลุย to you รู้ให้จริง Go to you Yeah Go to you Yeah go to you
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่คณะวิศวะนะครับเลยมาสอดส่องว่าตรงนี้เขาทำอะไรบ้างเห็นเป็นเกี่ยวกับยานยนต์มาลองดูไอ้เราเจอน้องสุดหล่อแล้ว
น้องครับ น้อง
ผมไม่หันด้วย
สุดหล่อ
เฮ้ยเรียกสุดหล่อหันเลย สุดหล่อครับอ่ะถือไมค์ให้หน่อยได้ไหม
โอเคได้ครับสวัสดีครับผม
โอเค เฮ้ยโหสวัสดีก่อนเป็นงานถือว่าเป็นงานเข้ามาแล้วสวัสดีเลยโอเคครับอยู่กับน้องๆสุดหล่อของเราทั้งสองคนเมื่อกี้ทำอะไรครับสุดหล่อ
ก็มีเช็คระบบเครื่องยนต์รถนิดหน่อยครับผม
เห็น อ๋ออันนี้เป็นรถน้ำมันปกติทั่วไปปะ
เดิมทีนะครับก็นี้ก็เป็นรถน้ำมันที่เราเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนนนะครับก็ใช้งานจริงเลยแต่ว่าเราก็ทำการดัดแปลงนะครับมาเป็นรถไฟฟ้า
อ๋อก็คือเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นรถ EV ก็คือเป็นไฟฟ้านั่นเองอันนี้เราปรับเปลี่ยนเองเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับก็มีเพื่อการเรียนรู้ของนักศึกษาครับเพื่อนำสามารถนำไปใช้งานจริงได้ด้วยครับ
อันนี้เจ๋งว่ะแบบรู้สึกว่าจากรถน้ำมันเนาะมาเป็นไฟฟ้าอ่ะพูดถึงเอานี้รถไปละการเรียนการสอนดีกว่าเราพูดบ้างได้ไหมดูแล้วว่าใส่แว่นอย่างเงี้ยดูแล้วว่าความรู้แน่นแน่นอน การเรียนการสอนที่นี่เป็นไงบ้างครับของวิศวะแน่นไหมเข้มข้นไหม
แน่นครับแล้วก็เข้มข้นมากครับอาจารย์เขาจัดแผนการสอนไว้เลยครับว่าจะเรียนแบบนี้แบบนี้ว่าต้องทำอะไรถ้าแบบเป็นเครื่องยนต์ก็จะสอนเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สอนเกี่ยวกับการปรับตัวเพื่อไว้ใช้ฝึกงานนะครับ
อ๋อการฝึกงานก็คือก็ลงหน้างานต่างๆเองโดยตรงเลยถูกไหมก็สามารถลงปฏิบัติงานหน้าที่ได้แล้วเมื่อกี้พี่แอบเห็นตรงนู้นอะเป็นฟอร์มูล่าวันอะตรงนู้นอะพาไปดูหน่อยได้ไหมเป็นอะไรบ้าง
ใช่ครับ ได้ได้ครับ
พาพี่เดินไปดูหน่อย
เรียนกินเที่ยวเรื่องเที่ยวเที่ยวเดี๋ยวจัดให้เธอพร้อมแล้วไปลุย to you รู้ให้จริง Go to you
โอเคอันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างครับแข่งขันรถหรือว่าอะไรบ้าง
อันนี้เป็นประเภทสันดาปอะครับ อันนี้ของปีที่แล้วเหมือนจะได้เป็นอันดับที่สองครับ
อ๋อ อันนี้เป็นการแข่งขันระดับประเทศเลยไหม
ใช่ครับเป็นการแข่งขันของยานยนต์ระดับประเทศเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือม.สยามเนี่ยก็เข้าร่วมเป็นหนึ่งในนั้นที่จะเข้าส่งแข่งขันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยคันนี้แบบเท่มากอันนี้คันนี้ได้ที่เท่าไหร่นะ
ล่าสุดที่มาแข่งมาได้ที่
ได้ที่สามครับ
ได้ที่ 3
ใช่ได้ที่สามครับ
โอเคก็ถือว่าวิศวะเราครบวงจรเนาะมีทั้งแบบว่าเป็นรถ
ใช่ครับ
EV มียานยนต์ทั่วไปด้วยมีคอมพิวเตอร์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วในการเรียนการสอนของเราเนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอด ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเราสามารถเป็นผู้ประกอบการนะคือเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหม
เป็นได้ครับผม
เป็นได้เลยเนาะก็คือสามารถที่จะเรียงลำดับในการเรียนการสอนมาไล่ตั้งแต่
ใช่ครับ
basic พื้นฐานมาไล่ลำดับมาตรงกลางถึงขั้นแบบว่า
ใช่ครับ
high level เลยที่จะสามารถเป็นผู้ประกอบการได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติเราจบมาเราอยากเป็นผู้ประกอบการเลย
แต่ก็มีความคิดที่อยากจะเป็นอยู่ครับแต่ว่าอยากจะเรียนรู้ประสบการณ์ให้มากกว่านี้ก่อนครับถึงจะไปเป็นผู้ประกอบการได้เพื่อจะลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดครับ
อันนี้ถือว่าดีนะครับในการที่มีเห็นไหมเขามีลำดับขั้นในการเรียนการเรียนว่าเราต้องลำดับยังไงบ้างเริ่มจาก beginner ขึ้นมาแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยสะสมประสบการณ์แล้วนี่สุดท้ายคือเป็นผู้ประกอบการขอบคุณน้องๆมากครับไปเดี๋ยวพี่เดินดูต่อยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่
ได้ครับ
โอเคครับแต่อย่าลืมพี่ขอไมค์ด้วย
ขอบคุณมากครับ
รู้ให้จริง Go to you.
ตอนนี้นะครับผมอยู่บนสายการบินสยามแอร์เวย์ครับแต่ว่าผมอยากได้ผู้ช่วยสัก2คนมาครับ เป็นไงเรียบร้อยเสกได้ในสยามแอร์เวย์ครับอ่ะตอนนี้เราอยู่บนที่เป็นเครื่องบินเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์นะครับอ่ะผมถามฝั่งน้องผู้หญิงก็แล้วกันว่าศิลปศาสตร์นะครับมีกี่สาขาบ้างครับ
ค่ะคณะศิลปศาสตร์ของเรานะคะก็ประกอบด้วยกันทั้งหมด3สาขาค่ะ 1. สาขาวิชาการโรงแรมการท่องเที่ยวและการบริการ 2. สาขาวิชาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจ 3. สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารค่ะ
ก็ครอบคลุมมีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยแต่ว่าอยากถามจริงว่า แล้วทำไมเราอยู่บนเครื่องบินนะตอนนี้มันเกี่ยวอะไรกับการแบบว่าศิลปศาสตร์อะ
ครับผมต้องบอกกันเลยนะครับว่าศิลปศาสตร์เนี่ยนอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการโรงแรมเนี่ยมันมีเรื่องของการบินเข้ามาด้วย ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ2วิชาที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการบินครับก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการบินนะฮะแล้วก็การสำรองเรื่องที่นั่งและโดยสารครับ
อืม อืม อ๋อก็คือถ้าจบไปก็สามารถทำงานเกี่ยวกับสายการบินได้ถูกต้องไหม
สายการบินได้ด้วยการท่องเที่ยวก็ได้ด้วยแล้วก็การโรงแรมได้ด้วยเช่นกันครับ
โอ้โหก็คือครอบคลุมเนาะทั้ง
หลากหลายมากครับ ครับ
โรงแรมก็ได้บนเครื่องบินก็ได้ตรงพื้นก็ได้บนฟ้าก็ได้ก็คือครบหมดจบทุกอย่างก็คือเป็นคณะที่แบบโอเคผมรู้สึกชอบนะตั้งแต่พูดมาคือทั้งสายการบินก็ทำด้วยการโรงแรมก็ทำด้วยแล้วทีนี้อยากสอบถามว่าแล้วถ้าอย่างเป็นในมุมที่เป็นศิลปศาสตร์เนี่ยอย่างการโรงแรมเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดเป็นผู้ประกอบการในสาขานี้ได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับการโรงแรมนะคะเราก็สามารถเนี่ยเป็นธุรกิจได้หลายอย่างเลยค่ะไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในโรงแรมนะคะใช่เราสามารถเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับการจัดอีเวนต์ก็ได้ค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าปี1ปี2เนี่ยเรียนครอบคลุมหมดเลยค่ะใช่เราสามารถเป็นได้หลายอย่างมากเลยค่ะ
ก็คือเป็นอีเวนต์เป็น organizer เป็นเจ้าของธุร่กิจต่างๆนี่ก็คือสามารถเป็นได้แต่ถ้าเอียงมาทางนี้จะบอกว่าเป็นผู้ประกอบการในมุมที่เป็นเครื่องบินก็น่าจะยังไม่ได้มันน่าจะกว้างไปแต่ว่าในมุมที่เป็นโรงแรมอีเวนต์ต่างๆแล้วก็สามารถเป็นผู้ประกอบการในมุมยุคดิจิทัลได้นะครับก็
ใช ได้ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของคณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสยามครับ
เรียนกินเที่ยวเรื่องเฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวจัดให้เธอพร้อมแล้วไปลุยทุกอยู่รู้ให้จริง Go to you.
Yeah! Go to you!
ที่มหาวิทยาลัยสยามนี้นะครับ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างต่อเนื่องครับ มีการประยุกต์แนวคิดต่างๆ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพขององค์ความรู้ ด้วยเหตุนี้เอง ทางมหาวิทยาลัยได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและพัฒนากำลังคนขั้นสูง หรือ Reinventing University ในกลุ่มที่ 2 ด้านพัฒนาเทคโนโลยี และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมครับ โดยมุ่งเน้น 3 ด้าน 1. ด้านการเปลี่ยนแปลงมหาวิทยาลัยสู่ดิจิทัล 2. ด้านผู้ประกอบการ 3. ด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนครับ จนเกิดโครงการการปฏิรูปการศึกษาเพื่อสร้างผู้ประกอบการดิจิทัลขึ้นมาครับ หลักการและเหตุผลจะเป็นอย่างไร ตามตะวันไปเจาะลึกพูดคุยกับท่านอธิการบดีที่ทำโครงการนี้ด้วยตัวท่านเองกันเลยดีกว่าครับ
หลังจากที่ผมเจอน้องๆนะครับหลายคณะมาเมื่อกี้บอกเลยครับว่าโครงการนะครับปฏิรูปการศึกษาเพื่อเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลนะครับสามารถที่จะยกระดับนักศึกษานะครับทุกคนเนี่ยคืออีกระดับหนึ่งได้เลยทีเดียวแต่ว่าทีเนี้ยผมอยากได้ความลึกความเจาะลึกมากกว่าเดิมตอนนี้ครับผมอยู่กับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามนะครับวันนี้อธิการสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับวันนี้นะครับเราจะมาให้อธิการนะครับอธิบายโครงการเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบื้องลึกต่างๆนะครับอธิการครับผมอยากสอบถามเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นของโครงการแล้วก็ที่มาที่ไปของโครงการครับผม
ครับการเริ่มต้นของโครงการนั้นก็เกิดขึ้นการที่มหาวิทยาลัยได้ พิจารณาเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วมากนะครับที่เขาเรียกกันว่า disruption
ครับ
นะครับแล้วก็ทำอย่างไรเราจะสอนให้นักศึกษาเนี่ยได้ประโยชน์จากการศึกษานั้นจริงๆ
ครับ
อันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สองนั้นเนี่ยผู้เรียนก็เปลี่ยนไปนะครับเพราะผู้เรียนในขณะนี้เนี่ยมัน เขามีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีตั้งแต่เขาเกิดมาการเรียนการสอนในรูปแบบเดิมเนี่ยอาจจะไม่ตอบสนองเท่าที่ควรแล้วก็ประการที่3นั้น กระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องความยั่งยืนเนี่ยก็มีอยู่ค่อนข้างมากเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะปฏิรูปการเรียนการสอนให้นักศึกษาเนี่ยเรียนรู้วิธีการเรียนแทนที่จะเรียนรู้คอนเทนต์เป็นหลักเราก็เลยได้วางเป้าหมายของมหาวิทยาลัยว่าเราจะเน้นเรื่องนวัตกรรมและเป็นนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนด้วย
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้หารือกันภายในมหาวิทยาลัยว่าทำอย่างไรที่เราจะ ทลายกำแพงของการศึกษาได้เพราะการสร้างนวัตกรรมแล้วก็การสร้างให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยมันไม่สามารถจะใช้ศาสตร์เดียวได้นะครับบางคนอาจจะต้องใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีบางทีก็ต้องใช้การตลาดบางทีก็ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลควบคู่กันไปนั้นรูปแบบของการศึกษาเนี่ยมันต้องเปลี่ยน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย ปรับเรื่องวิชาศึกษาทั่วไปทั้งหมดในวิชาศึกษาทั่วไปทั้งหมดเนี่ยไม่ว่านักศึกษาจะอยู่สาขาอะไรก็ตามนักศึกษาจะต้องเรียนทางด้านดิจิตอลเทคโนโลยีในลักษณะที่เป็นเครื่องมือในการหาความรู้แล้วก็เครื่องมือในการที่จะสื่อสารความรู้ออกมาแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับความเป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการจัดทำแผนต่างๆแผนทางธุรกิจและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนเป็นรูปแบบของโมดูลซึ่งนักศึกษาเองเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนในบางโมดูลสมมุติว่าเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการด้านอาหารเราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับอาหาร
ครับ
ในขณะเดียวกันเราอยากจะเรียนรู้ทางด้านดิจิทัลในบางโมดูลเราก็สามารถจะ ไปเลือกวิชาทางด้านดิจิทัลมา1โมดูล
ครับ
นะครับแล้วเราสมมุติเราอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนเราก็มีโมดูลทางด้านความยั่งยืนเช่นเดียวกันในลักษณะนี้มันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบของการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของนักศึกษาแต่ละคนนี่ก็คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยสยามได้ดำเนินการและเราเอาโครงการนี้เสนอกับไปทางอว
ครับ
นะครับแล้วเราก็ได้เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวนะครับที่อยู่ใน category ของมหาวิทยาลัยที่เน้นทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมอันนี้ก็คือสาเหตุที่เราได้ดำเนินการปรับการเรียนการสอน
ก็สุดยอดครับข้อมูลแน่นมาก3ข้อนะครับที่ท่านอธิการพูดมาเมื่อกี้นะครับก็คือเป็น3ข้อที่ในอนาคตครับเกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนักศึกษาทุกคนเนี่ยก็ต้องเรียนรู้และได้พบเจอแน่นอนครับผมอยากถามถึงประโยชน์สูงสุดครับท่านอธิการว่าประโยชน์สูงสุดของโครงการนี้ครับคืออะไรครับ
ประโยชน์สูงสุดของโครงการนี้นั้นก็คือการที่เราผลิตนักศึกษา
ครับ
นะครับตรงกับความต้องการของอนาคตถึงแม้อนาคตเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าด้วยกลไกเหล่านี้เนี่ยนักศึกษาเองก็จะสามารถพัฒนา ตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราอยากที่จะพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักศึกษาด้วยนะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่นั้นเนี่ยได้รับประสบการณ์ต่างๆที่แตกต่างจากคนรุ่นในอดีตนะครับก็ทั้งสองเรื่องนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญของการจัดการศึกษานะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ที่ได้รับที่เข้าใจว่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดที่ทางมหาวิทยาลัยได้ให้กับนักศึกษาแล้วก็ให้กับผู้จ้างงานในอนาคตด้วยครับ
สุดท้ายนะครับก็อยากให้อธิการนะครับฝากข้อคิดครับเกี่ยวกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็นักศึกษาให้หน่อยครับผม
ครับก็มี2เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีถึงแม้จะเป็นเรื่องสำคัญและขาดไม่ได้นะครับแต่เราต้องเรียนรู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับประการที่2ก็คือว่าการเรียนรู้ในปัจจุบันเนี่ยคงจะไม่ใช่อยู่เฉพาะในห้องเรียนนะครับการเรียนรู้นั้นสามารถจะเกิดขึ้นได้ทุกแห่งทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองจะต้องรู้วิธีในการที่อัปเดตความรู้ของเราหรือว่าทำให้ความรู้นั้นเป็นความรู้ที่ทันสมัยตลอดเวลาให้ได้ครับ
ก็ ครอบคลุมครับทุกโครงการแล้วก็ประโยชน์ทุกอย่างในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนท่านอธิการบอกเมื่อกี้ก็คือความรู้นะครับไม่ได้อยู่ในแค่ห้องเรียนครับแต่อยู่โดยรอบทั้งหมดก็คือตอนนี้เป็นยุคดิจิตอลยุคเทคโนโลยีนะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ทางคอมพิวเตอร์นะครับเราสามารถเรียนรู้ได้ไม่ว่าไม่จำกัดวัยด้วยนะครับไม่จำเป็นถ้าเป็นนักศึกษาอย่างเดียวคนทั่วไปผู้ปกครองก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณท่านอธิการมากนะครับที่ให้ข้อมูลในโครงการได้เจาะลึกมากยิ่งขึ้นครับ
ถูกต้องครับ ฮะ ครับ ครับยินดีครับ
เอาละครับตะลุยเต็มอิ่มกับม.สยามมาครบเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับเต็มอิ่มจากการที่ไปดูน้องเรียนมาการเรียนการสอนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงโครงการ Reinventing University นะครับที่เป็นเกี่ยวกับการปฏิรูปผู้ประกอบการยุคดิจิทัลนะครับเป็นยุคแนวใหม่เลยบอกเลยว่าน้องๆที่จบจากที่นี่ครับต้องเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติของเราแน่นอนเพราะว่าในการที่จบตรงนี้ไปสามารถที่จะทำงานได้แตกต่างได้หลายสาขามากๆแน่นอนนะครับครบเต็มอิ่มกับที่ม.สยามเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการ Go to You แล้วนะครับแต่ว่ารายการของเรายังไม่จบลงนะครับยังมี EP ต่อไปที่เราจะไปลุยที่มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันครับทุกคน
Let's go to university. ไม่ว่าจะมาไหนแม้จะไกลหรือไกลทั่วทุกภาคของไทย
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับดร.พันธ์เพิ่มศักดิ์ครับสวัสดีครับดร.
สวัสดีครับผม
โหขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันครับยังวัยรุ่นเหมือนกันเป็นรุ่นเดียวกันอยู่นะครับ
ได้เลยครับผม
ครับพี่พันธ์ครับสอบถามนะครับเกี่ยวกับโครงการ Reinventing University ครับหรือว่าโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยครับว่าเริ่มต้นครับที่ไปที่มาของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ในเรื่องของโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยหรือว่า Reinventing University นะครับก็เริ่มมาปี 64 ปัจจุบันก็เข้ามาสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับโครงการนี้วัตถุประสงค์หลักๆก็คือว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมีความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องนะครับเราก็เลยแบ่งกลุ่มมหาวิทยาลัยออกเป็น 5 กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เน้นในเรื่องของมหาวิทยาลัยระดับโลกนะครับอย่างเช่นจุฬามหิดลนะครับหรือว่าธรรมศาสตร์แบบนี้ครับผมกลุ่มที่2ก็จะเน้นในเรื่องของมหาวิทยาลัยที่เน้นในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้ามหาวิทยาลัยราชมงคลแบบนี้ครับซึ่งเขาก็จะทำในเรื่องของการผลิตบัณฑิตเพื่อตอบโจทย์ ประเทศนะครับในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็นมหาวิทยาลัย เชิงพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรียกว่า area base นะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏประมาณ30กว่าแห่งนะครับกลุ่มที่4ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นค่อนข้างเฉพาะสำหรับประเทศไทยก็คือมหาลัยที่เน้นในเรื่องของพุทธศาสนานะครับก็จะมีมหาลัยสงฆ์2แห่งนะครับแล้วกลุ่มที่5ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นในเรื่องของวิชาชีพเฉพาะนะครับเช่นในเรื่องของดนตรีในเรื่องของอาหารในเรื่องของพยาบาลในเรื่องของกีฬานะครับอันนี้ก็จะมีอยู่หลายมหาลัยด้วยกันนะครับวัตถุประสงค์ก็อย่างที่บอกก็คือว่าต้องการให้มหาลัยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับแล้วก็เก่งด้านใดด้านหนึ่งนะครับไม่ได้ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยโครงการเนี่ยก็ เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วเราก็มีการปรับตัวปรับวัตถุประสงค์แล้วก็ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของประเทศเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมครับเป็นแนวทางที่ดีมากๆแล้วพี่พันธ์ครับปัจจุบันเนี่ยครับโปรเจกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับตรงตามเป้าหมายที่เราต้องการไหมครับ
ฮะก็โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการนะครับแต่ว่าเนื่องจากช่วง 5 ปีแรกเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นระยะ นำร่องก็ได้นะครับเพราะว่าในการทำเนี่ยเราก็ยังทำเป็นลักษณะของสเกลเล็กๆเนื่องจากว่างบประมาณเรามีจำกัดนะครับแต่ในขณะนี้เราได้มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อการพัฒนาอุดมศึกษานะครับซึ่งกองทุนเนี่ยก็จะเริ่มทำงานจริงๆเนี่ยก็คือวันที่
ครับ
1 ตุลาคม 2568 เนี่ยตัวของงบประมาณเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็การทำงานเนี่ยก็ทำให้สามารถบริหารจัดการทรัพยากรได้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ในหลายมิติมากขึ้นครับผม
อืมครับแล้วถ้าแบบเนี้ยครับในอนาคตเนี่ยครับโปรเจกต์จะมีโครงการเพิ่มเติมอีกไหมครับหรือว่าต้องเพิ่มงบประมาณตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ตอนนี้โปรเจกต์นะฮะก็จะมีการเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างเช่นตอนนี้อย่างที่เราทำในเรื่องของมหาลัยที่เน้นในเรื่องของความเป็นหน้าของโลกหรือกลุ่มที่1เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนอาจารย์ใช่ไหมฮะแล้วก็การรับรองหลักสูตรให้ได้มาตรฐานระดับสากลแต่หลังจากที่มีกองทุนเพื่อการพัฒนาอุดมศึกษาไปแล้วเนี่ยตัวของกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการทำหลักสูตรร่วมกับมหาลัยต่างประเทศนะครับการทำงานการแลกเปลี่ยนการเรียนการสอนนะครับร่วมกับมหาลัยต่างประเทศก็ถือว่าจะมีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่เรามีกองทุนแล้วเนี่ยกิจกรรมเนี่ยก็คงจะมีมากขึ้นไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของ
อืม
Creative Economy อย่างเดียวนะครับหรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเดียวกิจกรรมก็คงจะเป็นในเรื่องของการไปทำงานกับชุมชนท้องถิ่นนะครับการไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่นการไปยกระดับผลิตภัณฑ์นะครับก็คือว่าเมื่อมีงบประมาณเพิ่มมากขึ้นจากที่การตั้งกองทุนแล้วเนี่ยงานต่างๆเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับผม
ก็นี่ครับเป็นข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับโครงการ Reinventing University นะครับที่พี่พันธ์เนี่ยให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนมากๆตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ยาวไปถึงที่จะทำต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยครับเป็นข้อมูลที่ดีมากๆและเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชื่อเสียงประเทศชาติด้วยครับ
Yeah, go to you.